เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Solo Leveling ARISE กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ทางตัวเกม Solo Leveling เนี่ยได้ทำการอัปเดตตัวละคร Hunter ตัวใหม่ ซึ่งมีผลต่อการอัปเดต tier list ตัวละครกันด้วยนะครับ และในวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาอัปเดต tier list ตัวละครในแต่ละธาตุแต่ละทีมกันเลยละกันครับว่า ตอนนี้ทีมแต่ละทีมเนี่ยทีมไหนสมบูรณ์แล้วบ้าง และทีมไหนเป็นทีมที่ดีที่สุดใน patch ปัจจุบัน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำ และคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนหลังจากที่ตัวละครโกโต้เรียวจิที่เป็นตัวเบรกธาตุลมได้ทำการอัปเดตเข้ามาภายในตัวเกม Solo Leveling ARISE ซึ่งทำให้ตอนนี้ครับธาตุลมเป็นทีมที่สมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ธาตุนี้รอตัวเบรกดีๆมานานพอสมควรนั่นเอง ซึ่งในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในส่วนของ tier list ตัวละคร Hunter กันหน่อยละกันครับว่า แต่ละทีมเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนลำดับของการอัปเดตตัวละครอะไรมาแล้วบ้าง และตัวไหนอยู่ tier S ตัวไหนอยู่ tier S บวก S และก็ A กันบ้างนะครับ อันดับแรกครับเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นข้อมูลที่ผมจะใช้ในการอ้างอิงใน part นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึงความคิดเห็นของผมด้วยนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นเก่า แล้วก็ผู้เล่นเดิมนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แล้วก็ตัวละครไหนเนี่ยเอาไป combo ในทิศทางไหนตัวไหนได้ใช้งานบ่อยกันบ้าง อันดับแรกครับเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นภาพให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอ้างอิงที่ผมจะใช้ใน part นี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยใต้คลิปนี้ได้ โดยข้อมูลในนี้ครับก็จะทำการแบ่งทีม Hunter นะครับออกเป็น 5 ธาตุหลักๆครับก็คือธาตุแสงธาตุมืดธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลม โดยที่จะแบ่งระดับเป็น Double S S บวก แล้วก็ระดับ S ตามปกตินะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วกันนะว่าเออเนี่ยในช่วงนั้นคุณมีตัวละคร Hunter อะไร แล้วก็ Meta Patch ของแต่ละตัวเกมที่มีการอัปเดตมาแต่ละครั้งเนี่ยเป็น patch ของอะไรกันบ้างนะครับสำหรับรอบนี้ครับหลังจากที่ตัวเกมอัปเดตโกโต้มาก็จะเป็น patch ของธาตุลม กิจกรรมส่วนใหญ่ครับจะเน้นในส่วนของการใช้ทีมธาตุลมเป็นหลักเลยก็ว่าได้ ตัวแรกที่เป็นตัว DPS หลักของตัวละครธาตุลมนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละครน้องอามาเมยะมิเรอิต้องบอกก่อนว่าตัวน้องเนี่ยเก่งนะครับเวลาเปลี่ยนร่างเนี่ยทำ damage core attack ได้ดี และที่สำคัญน้องน่ารักมาก จริงๆนะ น้องคือแบบหลังจากถอดหน้ากากคือน้องอ่ะน่ารักจริงๆ บางคนอาจจะใช้ตัวละครน้องนะครับเป็นตัวละครในการทำ damage หลักของทีมนะครับหลังจากที่โกโต้เบรกแต่ในช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังติดโกโต้มากๆเลยเพราะว่ามันเป็นตัวเบรกที่ทำ artifact ได้ค่อนข้างง่าย สามารถใส่เซตเบรกทั้งเซตได้เลยนะครับ8ชิ้นเนี่ยเบรกโคตรไวและที่สำคัญเนี่ยทำ damage ได้เห มันนะฮะแต่ละ skill เนี่ยค่อนข้างอลังการแล้วเมื่อเราปั้นดาวสูงเนี่ยการสลับสับเปลี่ยนในการใช้ตัวละครอื่นเราแทบไม่ได้สลับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเกือบจะครอบคลุมทุกอย่างนะครับติดแค่ตัวเขาอาจจะไม่ใช่เป็นแบบ damage หวือหวาเหมือนตัวละครที่เป็นสาย DPS โดยตรง แต่ความสนุกในการเล่นนะครับมันเพลินมากๆ ก็เลยจะใช้ตัวละครนี้ตัวหลัก ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเราจะ combo ในส่วนของตัวละครโกโต้กับทีมธาตุลม 100% เลยก็ได้ หรืออาจจะ combo กับทีมธาตุอื่นๆด้วยก็ได้เหมือนกันครับเพราะว่าเขาจะบวกในส่วนของริวจิหรือพวกพ้องในการเบรกสำเร็จนะครับก็จะมีการเพิ่มระยะเวลาการเบรกเนี่ยมากขึ้นอีก 3 วินาที และบางตัวละครครับที่เป็นตัวละครธาตุอื่นๆครับเมื่อศัตรูนะครับอยู่ในสถานะเบรกเนี่ยตัวละครเหล่านั้นเนี่ยก็จะทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นทำให้เราแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาทีมธาตุลม 100% ก็ได้ครับในกรณีที่เป็นแบบผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่เริ่มต้นมาสักพักแล้วยังมีทีมไม่ได้ full team ขนาดนั้น หรือว่าตามเก็บไม่ครบอะสามารถใช้ตัวละครที่มีอยู่ณปัจจุบันครับมาทำการ combo damage ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับกอโต้ก็เลยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นสนุกแล้วก็ตอบโจทย์กับ meta ณปัจจุบันมากๆเลยนะครับสำหรับทีมธาตุลมที่แนะนำก็จะเป็นโกโต้มิรุอิแล้วก็ฮันเซมีฮันเซมีที่แนะนำครับเพราะว่าในส่วนของ skill อัพดาวเขาเนี่ยก็จะเป็นการปรับอัตรา critical นะครับ damage critical แล้วก็ power gauge ฟื้นฟูนะครับที่จะส่งผลต่อทีมธาตุลมโดยเฉพาะและที่สำคัญคือตัวละครน้องฮันเซมีครับมันสามารถ combo กับมิรุอิได้หรือว่าริวจิได้ เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่ม damage ของ skill ธรรมดานะครับหรือว่าพวก skill ทั่วไปของ attack เนี่ยแรงยิ่งขึ้นทำให้ทั้งสองตัวละครนี้สามารถดึงประสิทธิภาพในส่วนของการตีธรรมดาเนี่ยได้ค่อนข้างสูง อันนี้คือในส่วนของทีมธาตุลม แต่ในอีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าเอ้ยพี่ผมแบบธาตุลมไม่ครบเนี่ย ผมจะเอาไป combo กับธาตุอื่นได้ไหม ถ้าสามารถ combo กับธาตุอื่นได้ก็จะมีในส่วนของตัวคานาเอะคานาเอะก็จะเป็นตัวตู้ก่อนหน้านี้ครับที่เป็นธาตุไฟนั่นเอง skill หลักๆคานาเอะที่สามารถนำมา combo ได้ครับก็คือว่าปริมาณ damage แก่เป้าหมายที่อยู่ในสถานะเบรกเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 24%นะครับ อันนี้คือความสามารถในการทำ damage นะครับ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้นโจมตีธรรมดา แล้วก็การ combo พอสมควรเลย เพราะว่าในการโจมตีแต่ละ skill เนี่ยมันจะส่งผลต่อสถานะอักษรของเขาครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลิงอัคคีเปลวเพลิง ซึ่งแต่ละสถานะครับมันจะทำให้ปริมาณ damage skill เนี่ยเพิ่มขึ้นตามเอฟเฟกต์สถานะนั้นๆ เมื่อทำงานอยู่นั่นเอง สามารถสังเกตในขณะที่เพื่อนๆใช้งาน skill ได้เช่นเดียวกันครับ มันก็มีสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นมา ก็สังเกตว่าเอ้ยพอเป็นสัญลักษณ์เนี้ยเราค่อยไปใช้ skill อะไร อันนี้คือต้องฝึกให้มันแบบคุ้นเคย แล้วก็เคยชินกับสัญลักษณ์ต่างๆ ที่มีการขึ้นมาของตัวละครน้องคานาเอะนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถนำมา combo ได้นะครับผมสำหรับตัวละครน้องเนาะ แล้วก็ไหนๆเราก็พูดถึงทีมธาตุไฟแล้วนะครับสำหรับตัวละครทีมธาตุไฟที่เด่นๆเลยนะฮะก็นอกจากจะมีในส่วนของคานาเอะแล้วก็จะมีในส่วนของน้องเอชิลน้องเอชิลนะครับก็จะเป็นตัวเบรกธาตุไฟหลักๆของทีมนั่นเอง ตัวน้องเนี่ยจะเน้นในส่วนของการโจมตีเจาะเกราะนะครับแล้วก็เบรกนะครับอาจจะไม่ได้มีเบรกสูงเยอะมากครับก็จะเป็นพวกเบรกต่ำเบรกกลางนะครับแต่เมื่อเรา break effect ครับเขาจะเปลี่ยนสถานะของเขาเนี่ยก็จะทำให้ปริมาณ damage ธาตุไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะก็เหมาะสำหรับการเอาไป combo ทีมไฟก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับตัวละครน้อง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นได้เพลินๆนะสนุกๆนะฮะสำหรับตัวละครน้องเอชิลเรดี้ไหนๆเราก็พูดถึงตัว damage ทีมไฟแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว Support ทีมไฟกันหน่อยละกันครับสำหรับตัวละคร support ทีมไฟในตอนนี้นะครับยังไม่มีตัว support ที่เป็นหลักๆเท่าไหร่นะครับเราเลยอาจจะใช้ในส่วนของตัวละครอื่นนะครับเช่นตัวละครน้องจีน่าที่เป็นสายจอมเวทเนี่ยมาเป็นตัวละครเสมือน support ภายในทีมมันก่อนนะครับเพราะว่าในส่วนของ skill เนี่ยก็จะทำให้แบบว่าเน้นในส่วนของการเพิ่มปริมาณ damage นะครับพลังโจมตีนะครับของธาตุเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนะครับก็เหมือนว่าเป็นตัว support ชั่วคราวไปก่อนเพราะตอนนี้ทีมลมสมบูรณ์แล้วนะครับแต่ทีมธาตุไฟเนี่ยยังขาด support ที่ดีๆสักตัวเนี่ยเอามาเติมตำแหน่งในส่วนนี้นะฮะก็เลยอาจจะต้องเน้นในส่วนของจอมเวทเนี่ยมาใช้แทนเพราะเท่าที่เราลองดูในส่วนของตัวละครที่มีการอัปเดตเข้ามาครับตัวที่ค่อนข้าง balance มากที่สุดครับก็จะเป็นในส่วนของพวกธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดซะส่วนใหญ่ครับธาตุ3หลักเนี่ยก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็เดี๋ยวต้องรอในอนาคตเนี่ยก็จะมีอัปเดตในส่วนของตัวละครมาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเกม Solo Leveling ARISE นั่นเองนะฮะอย่างต่อมานะครับเพื่อนตัวละครที่น่าสนใจนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของธาตุน้ำกันหน่อยละกันครับสำหรับตัวละครธาตุน้ำตอนนี้ครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับในอนาคตถ้าจะมีการอัปเดตอีกทีผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวสาย DPS นะสำหรับธาตุน้ำเพราะตอนนี้ครับตัวเบรกเนี่ยจะเป็นตัวน้องซอจิอูก็เป็นตัวละครที่สามารถ combo skill โดยตรงของตัวละครน้องเองได้แล้วก็มีความสามารถในการเบรกเวลา combo skill เนี่ยก็จะสามารถ reset skill cooldown ทั้งหมดนะครับเมื่อเราต่อ combo นะครับอันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ DPS หลักๆครับก็จะเป็นในส่วนของ Alicia Brent นะครับก็จะเป็นตัว Hunter Original ของตัวเกมโดยเฉพาะเนาะเป็นตัวที่มีความสามารถในการลบ buff นะครับหรือว่าลบ debuff นี่แหละแล้วก็มีความสามารถในการทำ damage น้ำแข็งที่ค่อนข้างแรงมากๆครับ เอาไปเล่นในส่วนเคเบรอสเนี่ยโคตรสนุกเลย ส่วน support ครับก็จะเป็นเหมยหลินนะฮะ ก็จะเป็นตัวละคร support ของทีมธาตุน้ำที่รู้สึกว่าตอนนี้ลงตัวพอสมควรแล้วนะครับสำหรับทีมธาตุน้ำเนาะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงธาตุต่อมาดีกว่าครับสำหรับธาตุมืดแล้วก็ธาตุแสงกันหน่อยครับในส่วนของตัวละครธาตุมืดนะครับผมเท่าที่ผมดูมาเนี่ยตัวละครที่มีบทบาทดีๆนะครับแล้วก็สามารถใช้ combo กับตัวละครได้ค่อนข้างบ่อยครับก็คืออิสตัวไรตัวละครเขาเนี่ยมีความสามารถในการฟื้นฟูที่ค่อนข้างโหดอยู่นะเอาจริงๆเพราะว่ามันจะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิต ปริมาณ damage เพิ่มขึ้นนะครับการสร้างเกราะแล้วก็อัตรา critical ปริมาณ damage critical ของทั้งทีมเนี่ยเพิ่มขึ้น ถือว่าเป็นตัว support ธาตุมืดที่ปั้นแล้วคุ้มมากๆ ซึ่งปัจจุบันแล้วนะครับผมเหลืออีก 1 ดาวเนี่ยก็จะปั้นเป็น 5 ดาวได้ เมื่อผมปั้นถึง 5 ดาวครับ ปริมาณการฟื้นฟูครับ 25%เกราะ 25 status ปริมาณ damage 12 นะครับ แล้วก็ปริมาณ damage skill ultimate นะครับอยู่ที่ 32%อันนี้แหละที่ผมรอนะครับ หลังจากที่สุ่มตู้ถาวรแล้วน้องขึ้น 5 ดาวเมื่อไหร่คือแบบสุดๆนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวละครธาตุมืดที่เป็น support ที่ดีมากๆครับ นอกจากนั้นครับตัวธาตุมืดเนี่ยก็จะมีในส่วนของน้องชาลอต ชาลอตก็จะเป็นจอมเวทนะครับสาย DPS หลักๆของทีมธาตุมืดนะครับ แล้วก็ตัวน้องเนี่ยเน้นค่าค่อนข้างง่ายเพราะว่าน้องอ่ะจะอิงในส่วนของปริมาณ damage โดยจากการวัดของค่าพลังป้องกันนะครับ ถ้าค่าพลังป้องกันน้องสูงก็จะทำ damage ได้แรงนะครับ แล้วก็การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะเป็น stack ของน้องเร่งความเร็วในการโจมตี แล้วก็ตัวน้องเป็นตัวละครที่จะปลด 5 ดาวถึงจะเก่งเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับตัวละครน้อง ชาลอตนะฮะส่วนตัวละครฮาร์เปอร์ก็จะเป็นตัวเบรกธาตุมืดที่อยู่ในระดับ rank S บวกนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยพี่ตัวนี้ยังคงมีบทบาทอยู่หรือเปล่าสำหรับแบ็กยุนโฮแผงคอสีเงินก็ยังคงมีบทบาทนะครับผมก็ว่าเป็นตัวละครที่ได้ใช้งานแล้วก็มีในส่วนความสามารถ super armor นะครับในส่วนของทีมธาตุมืดเนี่ยยังไงก็ยังมีบทบาทในการใช้งานตัวละครเขาอยู่ อาจจะไม่ได้แบบเด่นขนาดนั้น แต่ก็ยังถือว่าตัวเขาเนี่ยก็เป็นตัวสายดาบใหญ่ที่ยังคงเอามาเป็นตัว damage ของทีมธาตุมืดอยู่เหมือนเดิมนะครับผม และทีมธาตุสุดท้ายนะครับนั่นก็คือทีมธาตุแสง ตัวละครหลักๆของทีมธาตุแสงนะครับนับออกมาได้เลยประมาณ 5 ตัวที่ได้รับความนิยมนะครับตัวแรกน้องชาเฮอินถามว่าน้องชาทำไมยังคงได้รับความนิยม เพราะว่าตัวละครน้องชายครับเป็นตัวละครที่ปั้นดาวได้ง่าย มีกิจกรรมในการอัพดาว ยังไงสุดท้ายแล้วตัวน้องก็จะเป็นตัวแบกในช่วงแรกพอสมควร ช่วงหลังก็ยังคงมีโอกาสได้ใช้น้องอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skill ระบำร่ายรำนะครับที่จะเป็นการแทงต่อเนื่อง อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถทำ damage ค่อนข้างดี เอามา combo กับตัวละคร player ก็ได้ครับเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ standard อยู่แล้ว อีกหนึ่งตัวละครครับนั่นคือในส่วนของมิน มินยังไงก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เป็น all round ในการ support นะครับช่วงแรกถ้ามีได้ก็จะดีมากๆ เพราะว่าแค่ไว้ในทีมเนี่ยก็จะสามารถใช้ในส่วนของ buff พิเศษของตัวละครเขาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเพิ่มปริมาณ damage อัตรา critical damage critical แล้วก็ปริมาณ damage ที่ได้รับของศัตรูก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองอันเนี้ยเป็นตัว all round ในการใช้งานพอสมควร ส่วนนอกจากนั้นครับก็จะเป็นตัวที่เราอาจจะต้องสุ่มหาตัวน้องเขาหน่อยครับเริ่มต้นที่ตัวน้องอาคารินะฮะตัวน้องก็จะเป็นตัว support ธาตุแสงที่แนะนำว่าถ้าหาได้จะดีมากๆครับ เพราะว่าจะเพิ่มส่วนของปริมาณธาตุแสงเนี่ยแรงขึ้นมีการซ้อนทับ stack นะครับต่างๆ แล้วก็ skill ต่างๆ ที่ support ตัวน้องเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่มีได้จะดีครับอ๋ออันนี้ก็จะเป็น damage status หลักๆ ก็จะเน้นในส่วนของค่าพลังชีวิตนะครับก็จะทำให้ปริมาณ damage ต่างๆเนี่ยแรงยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวน้องเนี่ยจะต้องเอามา combo กับตัวโทมัสกับโกกอนฮีนะฮะ โทมัสก็จะเป็นตัว damage โดยอิงจากค่าพลังป้องกันนะครับผมยิ่งค่าพลังป้องกันสูงสุดครับ การทำ damage ของแต่ละชั้นที่โทมัสทำได้ก็จะแรง และเวลาโทมัสกลายร่างเนี่ยก็จะทำ damage แรงมากๆเลยนะครับ ก็จัดว่าเป็นตัวแบกในช่วงของ patch เดือนกุมภาที่ผ่านมาพอสมควรเลยนะครับ ยิ่งดาวสูงเนี่ยค่อนข้างเก่ง ซึ่งปัจจุบันผมก็ปั้น 5 ดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆเตลิดเป็น 6 ดาวด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวละครที่เก่ง ส่วนโกกอนฮีฮะก็จะเป็นตัวละครเบรกธาตุแสงนั่นเองนะครับผมก็เน้นในการเบรกเป็นหลักครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นในส่วนของการเบรกระดับกลางซะส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของปริมาณฟื้นฟูพลังชีวิตที่ได้รับเนี่ยลดลง 50%นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเอฟเฟกต์ถาวรเนาะความสามารถต่างๆ ก็จะช่วยเสริมกันนะครับแล้วก็ปริมาณ damage skill Quick Time Event เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเวลาเราใช้พวก Quick Time บ่อยๆเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยทีเดียวนะฮะก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลง Tier List Update Hunter ของตัวละครภายในเกม Solo Leveling ARISE ก็หวังว่าใน part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหลังจากที่ตัวธาตุลมได้มีการอัปเดตเข้ามาก็กลายเป็นตัว meta ซะแล้วนะฮะเดี๋ยวใน part ต่อไปครับเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าในส่วนของ roadmap ของตัวเกม Solo เนี่ยจะมีตัวละครอะไรอัปเดตเข้ามาตัวละครเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นตัว support ของทีมไฟหรือเปล่า หรือจะเป็นตัวละคร DPS ของทีมชาติอื่น ถ้าไม่อยากพลาดก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญยังไม่ได้กด Support Partner Creator ช่อง zakkanis อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ มีโค้ดใหม่มาแจกนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ